สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ประจำสวนของเรานะครับ ที่มีสองต้นรสชาติของมันนี่เปรี้ยวมากนะครับ เปรี้ยวจนที่ว่ายางมันติดไหลตามซอกคอและลิ้นไก่ของคุณ แต่ผมจะทดสอบนะครับ ที่มียางขาวๆนี่ครับไหลเปดออกมาแบบนี้ อืม โอ้โห โอ้ย อีกครั้งลูกครับ โอ้โห ผมบอกตรงเปรี้ยวมาก ไม่ โอ้โหความเปรี้ยวในระดับสิบครับ อือหือ โอ้ย อืม อืม เอาพองครับ อือหือ